เอ้ยพี่แฮปพี่แฮปใครเขาเอาเป็ดมาเดินเพ่นพ่านในเรเบลอะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยเป็ดหัวแดงไม่รู้ทำอะไร
ไอ้ ไอ้ช้างไอ้ช้าง
ขอตั้งหน่อย
อืม
<laughs> ขอตั้งหน่อย
ขอตังค์หน่อย ไปเตะตูดเป็ดให้ให้ลุงดูก่อน
ไม่เอาแล้วไม่เอา ไม่เอา ครับ
ไปเตะตูดเป็ดให้ลุงดูก่อนนู่นน่ะ
ไม่ปิด
ไหนร้องร้องเพลงเป็ดให้ลุงฟังหน่อย
กากากาบิลาน้ำในห้องตาตรงในมอง
วงแดงเลยวงแดงวงแดง
ในห้องมีหอยบูมา
วงแดง วงแดงร้องเพลงเป็ด
กากา
โอ้เฮียต้องเซฟตีสามสิบทีเลยเหรอ
ห้องตาตรงในมองห้องในห้องในบูปา
เฮ้ย
โทษนะครับดูหนูให้ร้อง
เอาไปเลยห้าบาท
โอ้โหกูร้องด้วย
วงแดงเขาบอกวงแดง